อยู่กันโอเคครับตอนนี้เป็นการท้าดวลนะครับเดินไปสิบเก้าเฮ้ย เฮ้ยไซเรนเฮดโอ้โหไม่ออกไม่ออกไซเรนเฮดมียันเอ้ยออกแล้ว ออกแล้วเฮ้ยฮึบอ้าวโถ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ยกันลูกกระสุนไฟ พิฆาต เออโอ้โห เรียบร้อยครับ แล้วนี่ไงไททันมาแล้วยิง กลางหน้าอกเต็มตัว โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกับช่อง pao story อีกเช่นเคยครับกลับมาสู่ในสถานที่ที่เพื่อนๆคุ้นเคยครับถ้ามาที่นี่เราจะต้องมาทำอะไรกันครับเจ้าเปาครับ
อืมมา มาสำรวจ
มาสำรวจ <laughs> โอเควันนี้เจ้าเปาบอกว่าเราไม่ล่าไซเรนเฮดแล้วเดี๋ยวเราจะสำรวจครับเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะพาเราไปสำรวจที่ไหนดูนะครับ
Okay.
ไปตามเจ้าเปาไปครับ นี่จะสำรวจในถังขยะหาอะไรกินใช่ไหม <laughs> โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
ตัวคนนี้มันยาว
เหมือนได้ยินเหมือนได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยหรือว่าจะเป็นไซเรนเฮด เฮ้ยจริงด้วยเจ้าเปาทางนั้นยิงเลย นี่ทางนี้ทางนี้ยิงเลยปุ้ง เรียบร้อยครับ โห เรียบร้อยไปครับ โอเคครับไปไปกันต่อครับ เฮ้ยอันนี้ยิงออกเป็นธนูไฟเหรอ เฮ้ยนี่ไงเจ้าเปาจริงด้วยสกิบิดี้ยิงเลยโอ้โหโอ้โหลูกกระสุนไฟลูกกระสุนไฟเรียบร้อยครับวันนี้มาพร้อมกับธนูไฟนะครับ ไป จัดการไปแล้วสองครับเดี๋ยวดูว่าจะมีตัวอื่นอีกหรือเปล่าครับ เฮ้ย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 เหมือนเจ้าเปาจะเจออีกแล้วครับ เฮ้ย มันเดินมาแล้วครับเพื่อนๆ เป็นไซเรนเฮดชุดโกโกวายิงเลย
Okay.
เออ เออเรียบร้อย ถูกจัดการไปอีกหนึ่งตัวครับเพื่อนๆ เฮ้ยลูกกระสุนหมดเหรอ โอ้ยเกือบหมดเกือบหมดไม่เป็นไรครับยังไปได้ต่อไปเดี๋ยวเราไปเลาะๆทางนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้นะแถวเนี้ย มีหลุมที่พี่ต้าชอบตกอยู่ที่หนึ่งครับ ไม่รู้ว่ายังมีหลุมอยู่หรือเปล่า โอ้นี่เพื่อนๆจำได้ไหมหลุมเนี้ยพี่ต้าตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกครับ แล้วตอนนี้เราปิดไปแล้วนะครับตอนนี้เราปิดไปแล้วไม่ต้องห่วง เฮ้ยเจ้าเปาข้างหลัง ไซเรนเฮดมีปีกโอ้โหยิงไปแล้วหนึ่งดอกมันไม่เป็นไรเจ้าเปา ต้องซ้ำต้องซ้ำการ ลูกกระสุนไฟพิฆาต เออ โอ้โห เรียบร้อยครับ ระเบิดโอเคโอเคโอเคไป
ก็เหลือสามนัดเอง
โอ้ยเหลือแค่สามนัดนี่หรอเฮ้ยแต่ว่ามันมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวไงเหลืออีกสี่ตัวที่เรายังไม่ได้จัดการน่ะ แล้วสามนัดเราจะทำไงอะ เปาจะต้องยิงแบบนัดเดียวได้สองตัวนะถ้างั้นนะ โอเคโอเคโอเคอ๋อไปครับอ๋อไปไปหาอาวุธเพิ่มใช่ไหม โอเคโอเคไปครับที่ไหน อันนี้ขุดตรงนี้เหรอ
ครับ
มีแต่หินนะดิ
ครับแล้วได้
โอเคโอเคได้แล้วเหรอ
ได้ลูกได้ลูก
อ๋อได้มาเพิ่มอีกดวงเหรอ
แค่จุดไฟ
โอเคเฮ้ยเจ้าเปาทางนู้นฝูงซอมบี้ยิงติยูอีกทีหนึ่ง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 อีกทีอีกทีโอ้โห ฝูงซอมบี้ก็ถูกจัดการไปอีกหนึ่งครับ ไป ไปครับไปกันต่อครับตอนนี้เหลือกระสุนเท่าไหร่
ร้อยนะ
ร้อยอ้าวเมื่อกี้ยังเหลือสามนัดอยู่เลยปะโถเอ้ยอยู่ดีๆกลายมาเป็นร้อยนัดเฉย โอเคโอเคโอเคไปครับ
พวกเราเราเจออะไร
เฮ้ย เป็นรอยเท้าเหรอ
ไปเท้าเมียว
เฮ้ย ตามไปดูครับ
มันต้องเดินแบบนี้
ที่รอยเท้าอ่ะมันอาจจะเจออะไรนี่เฮ้ยแถวนี้รอยเท้าหายไปเจ้าเปา รอยเท้าหายไปแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มี มีรอยเท้าอยู่ตรงนี้อีกครับ เฮ้ยนู่นไงเจ้าเปาจัดการเลยยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ
แยกธนูเข้าไป
เจ้าไซเรนเฮดหัวอึกนะครับเรียบร้อย ยังไม่หมดครับ เหลืออีกสองตัวครับเจ้าเปา เหลือตัวบอสนั่นครับ เป็นตัวทีวีแมนครับ ทำไมทีวีแมนภาคนี้มันเป็นตัวร้ายก็ไม่รู้นะ เฮ้ยนั่นไงเจ้าเปา ทีวีแมนยิงโอ้ย ยิงเลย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 เรียบร้อย โอเคเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับไปไปไป
เดี๋ยวนั้นเดียว
ตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรอะ
ไททันเป็น
ไททัน
เจอสับฝูงซอมบี้ล้านร้อยตัว
โอ้ <laughs> ไม่มีหรอกเป็นไททันครับตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยวดูว่าอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวให้เจ้าเปาพาไปครับ เจ้าเปาเจอแล้วบอกพ่อเลยนะตอนนี้เราตามเจ้าเปาไปก่อนนะ เฮ้ย
ท้าย
เฮ้ยนัดสุดท้ายเฮ้ยนั่นไงไททันมาแล้วยิง กลางหน้าอกเต็มตัว โอ้ย ระเบิดไปเลยครับไททันจะถูกจัดการโอ้โหไฟลุกที่มือเลยอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจ้าเปามาพร้อมกับอะไรครับเฮ้ยเฮ้ยจรวดโอ้ อะไรเนี่ยมาถึงชนพ่อเลยโอ้วันนี้เจ้าเปาได้เครื่องบินมาใหม่นะมีสองลำนะอันนี้ของคุณพ่อเป็นลายธงชาติไทยครับส่วนของเจ้าเปาเป็นลายอะไร
เหลืองโชว์
อ๋อหรือว่าเป็นประเทศเยอรมนีหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าเป็นลายธงชาติอะไรคอมเมนต์มาด้วยโอ้โหเฮ้ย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 มันวิ่งวนเลยอะ โอเคโอเคโอเคเอานี่นี่เดี๋ยวเรามายิงตรงนี้เลยครับตรงที่โล่งๆครับ อ๋อมันจะบินโค้งนะเพื่อนๆเห็นไหม อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวคุณพ่อจะลองยิงให้ดูครับ
นี่ทุกคน
โอเค
จะยิงแล้วนะ โอ้ยโอ้ย
โอ้โหชนเสาไฟ เอาไปเอาโอเคครับเมื่อกี้เห็นคุณพ่อไปแล้วตาเจ้าเปาครับโอ้โหเอาเจ้าเปาดีดดิเจ้าเปาดีดให้เพื่อนๆดู อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวลองให้เจ้าเปายิงแบบให้ดูนะ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับอ่า
Okay.
หนึ่งสองฮึบเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆเห็นไหม มันตีลังกา เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเปาลองอันนี้ดิอันนี้พ่อรู้สึกว่ามันจะบินโค้งนะเดี๋ยวจะให้เจ้าเปาลองอันนี้บ้างครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะบินกลับมาหาเจ้าเปาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคุณพ่อถอยมาไกลๆนิดนึง ได้แล้วนะครับเตรียมตัวยิงฮึบโอ้โห มันแบบวนกลับมาครับเพื่อนๆ
เออใช่อย่างสนุกอะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับ ไปจัดการไซเรนเฮดดีกว่าโอเคไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
Okay.
เดี๋ยวเราดูว่า จะยิงขึ้นไปถึงไหนนะครับเออเดี๋ยวให้เจ้าเปาเกี่ยวก่อนครับ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยตีลังกาโอ้โห ล่อนไปนู่นเลยอะ ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปา ตรงนู้นมีสกิบิดี้จัดการเลยเอ้ยโอ้โหย่องไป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 เอ้ยเอ้ยเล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 ยแล้วเลยแล้วเลยแล้วเฮ้ยอยู่ทางนี้อ้าวเจ้าเปาเดินไปไหนเลย เอ้ยมันเลยแล้วอยู่ทางนี้ อ้าว คนนี้ไปไหนเลยเอ้าเป่าจัดการด้วยจรวด missile เดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะจัดการตัวมันได้ไหม อ่าติดอาวุธก่อนนะครับนุ่นอยู่ตรงนู้นนะยิงไป
Okay.
เดี๋ยวโหมันลอยไปลอยมาสบายใจเลยนะสกิบิดี้เนี่ย เออเจ้าเปาก็ยังติดตั้งกระสุนอยู่ยิงเข้าไปฮึบอ้าวโถ่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่โดนครับเพื่อนๆมันย้อนกลับมาเสร็จแล้วมันก็วิ่งไปโดนสกิบิดี้ระเบิดไปเลยอะเมื่อกี้เนี้ยเฮ้ยงงเลยอะอ่าโอเคโอเคตัวที่สองตัวที่สองเดี๋ยวดูตัวที่สองว่าจะจัดการได้ไหม เฮ้ย ต้นไซเรนเฮดหัวอึครับเจ้าเปา โอเคจัดไปหนึ่งสองฮึบอ้าว ไม่โดนเลยมันอยู่ทางนี้ เอาไปเอาไป ยิงไปยิงไปมันยืนอยู่คู่กับไอ้แต้มเลยครับเดี๋ยวดูว่า รอบนี้จะโดนหรือเปล่านะครับเอาเอาเอาเต็มตัว เฮ้ยยิงฮึบปิ้วอ้าวโหไม่โดนอีกแล้วโอ้โห เมื่อไหร่จะจัดการมันได้เนี่ยมันยืนรอเมื่อยแล้วนะ โอเคโอเคเอาให้โดนเอาให้โดน โอเคครับเดี๋ยวดูรอบที่สามนะครับ รอบที่สามหนึ่งฮึบโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว เศร้าเลย โอเคครับพี่ตามาอีกแล้วครับ วันนี้มาพร้อมกับอาวุธหนักครับ เป็นปืนแก๊ปนะครับ เพื่อนๆเล่นต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ เฮ้ยเฮ้ยลูกกระสุนด้านเอ้ยเดี๋ยวดังอีกแล้ว เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า ลูกกระสุนด้านลูกกระสุนด้าน เอาด้าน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 เฮ้ย อ้ย โอ้ยเจ้าเปาวิ่งหนีอย่างเดียวครับ เออพี่ต้ามาแล้วครับพี่ต้ามาแล้วเอ้ย เอ้ยหมดหมดหมดครับตอนนี้หมดแม็กไปครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกับช่อง pao story อีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็นสงครามการดวลปืนครับ เป็นสงครามปืนแก๊ปครับอันนี้ต้องเล่นกันด้วยความระมัดระวังนะครับ นะยิงปืนลงต่ำนิดหนึ่งนะเพื่อนๆเฮ้ยจะมาได้แล้วปืนลั่นปืนลั่นโอเคครับ เอาลูกกระสุนหมดครับโอ้โหเจ้าเปานี่คือไม่ไม่สู้ครับเราวิ่งอย่างเดียวครับเราเน้นวิ่งนะครับโอ้โหพี่ตามาเป็นแพ็คเลยครับเดี๋ยวดูเจ้าเปาครับ เออเจ้าเปาวิ่งไปครับ เดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะไปซุ่มทำอะไรนะครับพี่ตาแกะแม็กออกแล้วแกะแก๊ปออกแล้วนะครับ ฮึบฮึบออกไหมออกไหมไม่ออกด้วย แย่แล้วแย่แล้วออกออกแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนกระสุนอีกหนึ่ง magazine ครับ ส่วนเจ้าเปาเสร็จแล้วครับวิ่งเข้ามาแล้วครับเฮ้ยยิงเลยเอ้ยปั๊บโอ้ยเกือบไปเกือบไปเฮ้ยไปไปไปโอ้ยโอ้ยกระสุนด้านกระสุนด้าน เออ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 เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูส่วนเจ้าเปากระสุนหมดโอ้โหโดนแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้โดนไล่แล้วโอ้โหยิงไปสองนัดโอ้ยวิ่งหนีไปแล้วโอ้โหอย่างไวครับโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้วิ่งกวดกันเอ้าเอ้าโอ้โหลูกกระสุนเอ้าป้องโอ้ยระเบิดแล้ว เออเข้าป่าไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหโอ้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  ย เฮ้ยอ้าวลูกกระสุนหมดครับลูกกระสุนหมดเอ้ยหมดหมดลูกกระสุนด้านเอ้ยเดี๋ยวดังอีกแล้ว เฮ้ยเจ้าเดี๋ยวลูกกระสุนด้านลูกกระสุนด้าน เอาด้าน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 เอ้ย เอ้ย โอ้ยจะมาวิ่งหนีอย่างเดียวครับ เออพี่ตามาแล้วครับพี่ตามาแล้วเอ้ย เอ้ยหมดหมดหมดครับตอนนี้หมดแม็กไปครับ โอเคครับพี่ตามาอีกแล้วครับ วันนี้มาพร้อมกับอาวุธหนักครับ เป็นปืนแก๊ปนะครับ เพื่อนๆเล่นต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ หลังจากไล่ยิงไปเมื่อกี้ครับลูกกระสุนหมด magazine ไปอีกแล้วครับ ส่วนเจ้าเปาหมดหรือยังครับ หมดแล้วครับ หยุดก่อนโอเคครับตอนนี้เป็นการท้าดวลนะครับเดินไปสิบเก้าเอ้ย เอ้ยอย่าโกงดิตาอย่าโกงดิโอ้โหตอนนี้มีการโกงกันครับโอ้โห เออเออเออ เอ้ย เฮ้ยอย่าอย่า อย่า เอ้ยเอ้ยไซเรนเฮดโอ้โหไม่ออกไม่ออกไซเรนเฮดมียันเอ้ยออกแล้ว ออกแล้วอุ้ยเยอะโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยไปครับ นี่เหลือ magazine สุดท้ายแล้วครับพี่ต้าครับ เจ้าเปาไม่มีแล้วครับตอนนี้เจ้าเปามีหน้าที่หนีอย่างเดียวครับ เดี๋ยวดูว่าพี่ต้าจะตามจัดการได้หรือเปล่าครับโอ้โหโอ้โห เออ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 หลบแล้วหลบแล้วเฮ้ยโดนไปนัดที่สองครับเฮ้ยไม่โดนครับโอ้ยวิ่งหน้าตั้งครับวิ่งหน้าตั้งเฮ้ยโอ้ย เข้าป่าไปเลย น่าจะยังไม่หมดพี่ต้าอุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับเจ้าสกิบิดี้ครับ ส่วนลูกกระสุนนั้น ก็คือหมดครับเฮ้ยส่วนเจ้าเปาไปได้ magazine จากไหนมาครับเอาละครับพี่ต้าหนีแล้วครับตอนนี้สลับกันแล้วครับ เอาละครับเฮ้ยเยอะหนีไปแล้วยิงแล้วครับโอ้ยตามมาแล้วครับตอนนี้เจ้าเปาจะจัดการไซเรนเฮดบ้างครับเฮ้ยเยอะโอ้ยเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหอย่างแรงอ่ะอันเนี้ย มีว่ามีหรือเปล่า ไม่มีไม่มีไม่มีไอ้ยมีอุ้ยเออเอาละครับตอนนี้ ของเจ้าเปาหมดแน่นอนครับ ส่วนของพี่ต้าเหลืออันหนึ่งครับเสร็จแน่ครับเจ้าเปาครับ นี่ก็คือต้องไล่อาคมก่อนเพราะว่ากระสุนด้านบ่อยแล้วเกินวันนี้ เอ้ยก็ด้านเลย <laughs> เราก็มาเล่นปืนแก๊ปกันพอสนุกสนานนะครับแต่อย่าลืมนะปืนแก๊ปนะต้องเล่นโดยมีผู้ปกครองดูอยู่นะครับแล้วก็อย่ายิงใส่ตากันด้วยนะครับอ่ะโอเควันนี้ฝากบอกเพื่อนๆว่าเจ้าเปาไปคลิปก่อนโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะ
โอเคครับสวัสดีครับพี่ต้าโอ้โหไม่ได้เจอพี่ต้านานเลยเนี่ยบ๊ายบายนี่มาเล่นกีตาร์กันซะงั้นกีตาร์พี่โจ้นะเนี่ย โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะไปแล้ว